ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะพามาดูทฤษฎีบทเกี่ยวกับคอร์ดที่ยาวเท่ากันนะครับอ่ะซึ่งทฤษฎีซึ่งซึ่งทฤษฎีบทนะครับกล่าวว่าในวงกลมเดียวกันนะครับ ถ้าคอร์ดสองเส้นยาวเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองนั้นจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากันนะครับ อันนี้จะเป็นขาไปนะครับ เดี๋ยวอ่ามันจะมีอันนึงนะครับ จะเป็นขากลับก็คือ ถ้าคอร์ด สองเส้นอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากันนะครับอ่า เดี๋ยวจะมาทำอันแรกกันก่อนนะครับอ่า ซึ่งจากรูปนะครับกำหนดให้คอร์ด เอ บี นะครับเท่ากับคอร์ด เอ็ม เอ็น และ โอ เอส นะครับตั้งฉากกับคอร์ด เอ บี โอ ที ตั้งฉากกับคอร์ด เอ็ม เอ็น นะครับอ่าซึ่งสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ก็คือ อ่าระยะจากจุดศูนย์กลางไปยัง คอร์ด เอ บี นะครับอ่าระยะระยะจากจุดศูนย์กลางไปยังคอร์ด เอ็ม เอ็น เนี่ยเท่ากันหรือไม่ก็คือ โอ เอส เท่ากับ โอ ที นั่นเองอ่า <coughs> เดี๋ยวเรามาดูการพิสูจน์กันเลยนะครับ อ่า เราก็จะ ให้ โอ เอส นะครับ อ่าตั้งฉากกับ คอร์ด เอ บี และ โอ ที นะครับ ตั้งฉากกับคอร์ด เอ็ม เอ็น นะครับ ตรงนี้แก้นิดนึงนะครับ อ่า ซึ่งเราจะได้ว่านะครับ บี เอส เนี่ย จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ก็คือครึ่งหนึ่งของ เอ บี นะครับ และ เอ็น ที เนี่ย จะเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของ เอ็ม เอ็น นะครับ อ่า ทั้งนี้นะครับ เพราะว่า โอ เอส เนี่ยตั้งฉาก กับคอร์ด เอ บี นะครับ ดังนั้นจะได้ว่าถ้าส่วนของเส้นตรง ตั้งฉากนะครับกับคอร์ด เอ บี จะแบ่งครึ่ง คอร์ดนั้นนะครับ จึงจะทำให้ บี เอส นะครับเท่ากับครึ่งหนึ่งของ เอ บี นั่นเองอ่า ดังนั้นนะครับ อ่าเนื่องจาก เอ บี เนี่ยเท่ากับ เอ็ม เอ็น นะครับ อ่าอันนี้จากที่ทฤษฎีบทกำหนดมาให้นะครับ กำหนดให้ว่าคอร์ดทั้งสองยาวเท่ากันนะครับ อ่า เราก็จะได้ว่า ครึ่งหนึ่งของ เอ บี นะครับหนึ่งส่วนสอง เอ บี เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม เอ็น นะครับ อ่า ซึ่งหนึ่งส่วนสอง เอ บี เนี่ยมันก็คือ บี เอส นั่นเอง และหนึ่งส่วนสอง เอ็ม เอ็น นะครับก็คือ เอ็น ที เราจะได้ว่า บี เอส นะครับเท่ากับ เอ็น ที ซึ่งเราจะ ทำการตรงนี้นะครับเราจะ จะทำการลาก จากจุดศูนย์กลางมายังจุด B นะครับและจุดศูนย์กลาง O ไปยังจุด N นะครับ ซึ่งจะเกิดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาสองรูปนะครับก็คือรูปสามเหลี่ยม โอ บี เอส นะครับและรูปสามเหลี่ยม โอ เอ็น ที นะครับ ซึ่งเราจะมาพิจารณาสามเหลี่ยมสองรูปนี้กันนะครับ พิจารณา สามเหลี่ยม โอ บี เอส นะครับ และสามเหลี่ยม โอ เอ็น ที ซึ่งเราจะพบว่านะครับ มุม โอ เอส บี นะครับจะเท่ากับมุม โอ ที เอ็น นะครับก็คือเก้าสิบองศา มุม โอ เอส บี นะครับจะเท่ากับมุม โอ ที เอ็น นะครับ เท่ากับเก้าสิบองศา และ โอ บี นะครับจะเท่ากับ โอ เอ็น เนื่องจากเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันนะครับ โอ บี เท่ากับ โอ เอ็น เนื่องจากเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันนะครับ อ่าเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน และ เรารู้อย่างก็คือ บี เอส เนี่ย บี เอส นะครับจะเท่ากับ T N N T นะครับก็จากการพิสูจน์ข้างต้นตรงนี้นะครับอ่า เราก็จะได้ว่า บี เอส เท่ากับ เอ็น ที อ่าจากการพิสูจน์ข้างต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้ว่ารูปสามเหลี่ยม โอ บี เอส นะครับ สามเหลี่ยม โอ บี เอส จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม โอ เอ็น ที นะครับซึ่งมีความสัมพันธ์แบบ ฉากด้านด้านนะครับ ดังนั้นนะครับเรารู้แล้วว่ามีมุมเท่ากันหนึ่งคู่นะครับและมีด้าน ยาวเท่ากันสองด้านก็คือด้าน โอ บี โอ เอ็น และก็ด้าน พี เอส กับ ที เอ็น นะครับดังนั้นจะเหลือ ด้าน คู่สมในอีกหนึ่งด้านนะครับก็จะเท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะรู้ว่าด้าน โอ เอส นะครับจะยาวเท่ากับด้าน โอ ที เนื่องจากเป็นด้านคู่ที่สมในกันนะครับของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ ด้านที่สมในกันนะครับ ของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ ของรูปสามเหลี่ยม ที่ เท่ากัน ทุกประการนะครับ จะยาวเท่ากัน อ่า ดังนั้นนะครับเราก็จะตรงตามที่ เราต้องการพิสูจน์แล้วนะครับ ก็คือ โอ เอส เท่ากับ โอ ที นะครับ ก็คือ ระยะ ห่างของคอร์ดที่ยาวเท่ากันนะครับ จะมีระยะห่างจากจุดศูนย์กลางเท่ากันนะครับ ก็จะตรงกับทฤษฎีบทนะครับ ถ้าคอร์ดทั้งสองเส้นยาวเท่ากัน คอร์ดทั้งสองนั้นจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากันนะครับอ่ะ สำหรับ อ่ะขาไป อันแรกนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปต่ออันต่อไปกันเลยครับ อ่าครับ เรามาดูอันต่อไปนะครับ เขาบอกว่า ถ้าคอร์ดสองเส้นอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากันนะครับ แล้วคอร์ดทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากันนะครับอ่ะ ก็คือ โอ เอส นะครับ เท่ากับ โอ ที นะครับ โจทย์กำหนดมาให้ เราต้องพิสูจน์ว่าคอร์ด เอ บี เนี่ยยาวเท่ากับคอร์ด เอ็ม เอ็น นะครับ อ่ะเราจะมาพิสูจน์กันเลยนะครับอ่ะซึ่งจะคล้ายๆกับอันข้างบนที่ผ่านมานะครับ อ่ะตรงนี้นะครับเราลาก โอ บี กับ โอ เอ็น มาแล้วนะครับอ่ะเราก็จะได้ว่า โอ บี นะครับ จะเท่ากับ โอ เอ็น เนื่องจากเป็นรัศมีของวงกลมเดียวกันนะครับ เป็นรัศมีของวงกลมเดียวกัน อ่า แล้วเราก็รู้อีกอย่างนะครับว่ามุม โอ เอส บี เนี่ยจะเท่ากับมุม โอ ที เอ็น นะครับ มุม โอ เอส บี เท่ากับมุม โอ ที เอ็น นะครับ อ่า เนื่องจากเรากำหนดให้ โอ เอส นะครับ ตั้งฉากกับ เอ บี และ โอ ที นะครับ ตั้งฉากกับ M เอ็ม เอ็น นะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างนะครับที่รู้ก็คือ โอ เอส จะจะเท่ากับ โอ ที โอ ที นะครับ อ่า อันนี้ เนื่องจากทฤษฎีบทกำหนดมาให้นะครับว่าให้ระยะห่างเท่ากัน อ่า ดังนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า รูปสามเหลี่ยม เอส โอ บี เนี่ย จะเท่ากันทุกประการกับรูปสามเหลี่ยม ที โอ เอ็น นะครับ อ่า ซึ่งมีความเท่ากันทุกประการแบบฉากด้านๆนะครับ อ่า และเรารู้อีกอย่างนะครับว่าเนื่องจาก อ่า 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 พอเรารู้รู้แล้วนะครับว่ารูปสามเหลี่ยม เอส โอ บี เนี่ยกับ ที โอ เอ็น เนี่ยเท่ากันทุกประการนะซึ่งตอนนี้เรารู้แล้วว่าด้าน โอ บี กับ โอ เอ็น ยาวเท่ากันอ่ามุม โอ เอส บี กับมุม โอ ที เอ็น นะครับเท่ากัน และ เอส ที นะครับอ่าไม่ใช่นะครับ และ โอ เอส กับ โอ ที ยาวเท่ากัน ดังนั้นนะครับ เราจะเหลืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้าน เอส บี กับด้าน ที เอ็น นะครับ ซึ่งเป็นด้านคู่ที่สมในกันนะครับ ก็จะยาวเท่ากันด้วย อ่า เนื่องจาก เอส บี นะครับ จะเท่ากับ ที เอ็น นะครับ อ่า เพราะว่าเป็นด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการนะครับ ด้านคู่ที่สมในกันของรูปสามเหลี่ยม ที่เท่ากันทุกประการนะครับ อ่า จะยาวเท่ากันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะดูได้ว่า <coughs> เอ บี นะครับ จะเท่ากับ เอ็ม เอ็น นะครับ อ่า ดังนั้น เอ บี นะครับ จะเท่ากับ เอ็ม เอ็น อ่า เนื่องจากถ้าส่วนของเส้นตรงนะครับ ที่ผ่านจุดศูนย์กลางและตั้งฉากกับคอร์ดนะครับ แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนั้นนะครับ อ่า ก็คือ เอส บี เนี่ยจะเท่ากับ เอ เอส ดังนั้นเนี่ย เอ บี เนี่ยก็จะเท่ากับ เอ็ม เอ็น ด้วยนะครับ อ่า เนื่องจากถ้าส่วนของเส้นตรงผ่านจุดศูนย์กลางนะครับ อ่า และตั้งฉากกับคอร์ดนะครับ และตั้งฉากกับคอร์ด อ่า ส่วนแล้วส่วนของเส้นตรงนั้นนะครับ จะแบ่งครึ่งคอร์ดนะครับ อ่า ก็คือส่วนของเส้นตรง โอ เอส นะครับ จะจะตั้งฉากกับคอร์ด เอ บี ซึ่งแบ่งครึ่งคอร์ดนะครับ เราก็จะรู้ว่าด้าน เอ เอส เนี่ยจะยาวเท่ากับด้าน ที เอ็น นะครับ อ่ะ เราจึงสรุปได้ว่าคอร์ด เอ บี นะครับ เท่ากับคอร์ด เอ็ม เอ็น นั่นเอง อ่ะ ก็จะตรงกับทฤษฎีบทนะครับว่าถ้าคอร์ดสองเส้นอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะเท่ากัน แล้วคอร์ดทั้งสองนั้นจะยาวเท่ากันนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ